ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูฟางกันอีกแล้วค่ะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อครูฟางกันนะคะ เพราะเราจะต้องเจอกันอีกนานกันเลยค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนเกี่ยวกับหน่วยอะไรกันคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนเกี่ยวกับหน่วยวันแม่นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูฟางจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับแม่ของเรานี่แหละค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับแม่ของเรา วันนี้นะคะ ครูฟางมีเพลงหนึ่งเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ นั่นก็คือเพลงค่าน้ำนมนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะรับชมและรับฟังกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ ไปกันเลย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ภัยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋ ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักพิงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย
แม่คือใครคะเด็กๆ แม่นะคะก็คือผู้หญิงที่ให้กำเนิดเรานั่นเองค่ะ เมื่อเราอยู่ในท้องของแม่นะคะ แม่ก็จะคอยดูแลเราตลอดระยะเวลา เก้า เดือนนั่นเองค่ะ เมื่อครบกำหนด เก้า เดือน แม่นะคะก็จะคลอดเราออกมานั่นเองค่ะ แม่นะคะคือผู้หญิงที่เรารักที่สุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะ เลี้ยงดูเราอบรมสั่งสอนเรา แม่นะคะเป็นทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งครู คุณหมอ เป็นทั้งเชฟ เป็นทั้งคนขับรถ คนสวน เป็นทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าลูกจะร้องไห้แม่ก็คอยปลอบคอยให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆ เด็กๆทุกคนนะคะ ควรเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆ และรักคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆนะคะ วันนี้นะคะครูฟางมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ กิจกรรมของเราก็คือให้เด็กๆนะคะเล่าความรู้สึกหรือความประทับใจที่มีต่อแม่ หรืออาจจะเป็นความดีที่เด็กๆทำต่อคุณแม่เพื่อตอบแทนพระคุณแม่นั่นเองค่ะ โดยนะคะให้เด็กๆสามารถส่งผลงานของเด็กๆเป็นรูปภาพ หรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มห้องเรียนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของครูฟางก็จบลงแล้วค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ